คนอื่นตาแป้วแต่กูเกียรติตาขุ่น เออแปลก
กู้เกียรติ
ตะเบงเข้าไป ตะเบงเข้า
ร้องกู ภู่กันแก้ว ผู้ชมเห็นแล้วบอกยังแหลม
แม่ยังแหลม ยังแหลม หาดูยากลิเกรุ่นเนี่ย ดูไว้เลย รีบดูไว้เลย
ใช่พูดเล้าโลมกราบแม่ชมแฉลม แก่แล้วคงแหลมไม่เท่าไหร่ อวยพรลำพันให้ท่านเจ้าภาพ กูเกียรติขอกราบแฟนก่อน กูเกียรติกูกอง ร้องเป็นกลอน ยกมือวิงวอนกราบไหว้
เหนื่อยสิท่า
ดูใครมาให้รางวัล
เดี๋ยวก็มาเถอะนะ เจ้าภาพใจดี
เหรอ ใจดี เจ้าภาพวันนี้ใจดี จะร้องจะเล่น จะเน้นในเรื่อง ไม่ให้มันเปลืองเวลา กูเกียรติรู้เช่นไม่เล่นให้ช้า เดี๋ยวจะเสียเวลาลำไร กราบแม่เนื้อนุ่มผมภูมิอำนาจ รับใช้กษัตริย์สูงศักดิ์ ไม่เคยลืมลง เฝ้าจงรัก ผมไม่เคยหักหน้าหาย ไม่มีใครแผลงฤทธิ์ คิดประลอง ชื่อเสียงกึกก้องเกรียงไกร
คืนนี้เห็นคนดูน่าเล่นเนาะ จะกินสุกๆ